สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยกับรางวัลนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค
เออแต่ว่า
ะ
่ะ
ได้รับเป็นคู่เลยนะยังไงเนี่ย
ใช่ แต่ว่าตอนขึ้นไปรับขึ้นเดี่ยว
ใช
เออ
แต่ตื่น่เต้นมากพอไม่มีพี่จูนอยู่ข้างๆอ่ะ
ตื่นเต้นเยอะเลยเหรอ
เยอะมากเพราะว่าปกติเราขึ้นไปเป็นคู่
เรารู้สึก คู
เอ
ตลอดใช่ค่ะ
่
อแต่ว่าก็รางวัลเดียวกันนะ
ใช
ใช่
ก็ข่อขอบคุณทาง
ค่ะ
งาน HOWE Awards สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับพวกเราทั้งสองคนค่ะ
ใช่
จำได้ไหมว่านี่เป็นรางวัลที่เท่าไหร่ละของ เอนจอย-จูน
รางวัลที่สองค่ะ
ฉองรางวัลที่สอง
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่คอย support พวกเราสองคนมาตลอดค่ะ ก็ มันเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นนักแสดงอยู่ในวงการมา
อืม
ก็เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นรางวัลที่ให้กำลังใจเราค่ะ
พี่จูนเหรอคะ
เอาจริงๆตลอดระยะเส้นทางเวลา สิบเจ็ด ปีของจูน คือมันแบบมันหายเหนื่อยอ่ะแม่นึกออกสิบเจ็ด
สิบสิบเจ็ดหรือสิบสี่นะพี่
สิบเจ็ด ปี เพราะว่า มันก็อายุปูนนี้นะ <laughs> แม่นึกออกป่ะเราเราแบบ
เอ้ยไม่
นี่รางวัลที่
ยังไม่
ขนาด
สอง
แก่
นั้นพี่จูนพูดเกินไป
แล้วอ่ะมันก็แบบ มันก็ happy ไงแล้วมันก็หายเหนื่อยอ่ะแล้วก็
อืม
สัญญาว่าเราจะแบบสร้างชิ้นผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ได้ติดตามเรื่อยๆแน่นอนค่ะ
ถามก่อนเราชินหรือยังกับตำแหน่งนางเอก
ไม่ชิน หนูก็ยังไม่ชินเลยทุกวันนี้
เออพี่จูนชินยัง
ชิน
ชินยังว่าเราไม่ใช่พิธีกรนะบางงานเราเป็นนางเอก
<laughs> ไม่ชินนะ
พี่จูนพี่จูนยิ่งไม่ชิน
เออแต่อันนี้เราสองคนต้องชินได้แล้วนะเพราะว่าปีหน้าเราจะมีซีรีส์เรื่องที่สองแล้ว
อืม
เอา
ใช
นะเออ
เอาล่ะเอาล่ะมีคน่ขายของช่วยละ
เออ
ค่ะ
ยังไงซิเราต้องชินได้แล้วไหม
ถามว่าชินไหมเอาจริงเราก็เราว่าไม่ว่าจะบทอะไรในใน part ของการเป็นนักแสดงหนูว่าเรา เรามีความสุขที่ได้ทำมันมากกว่าค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งตัวสองถ้าเราได้รับบทนั้นเราก็อยากจะถ่ายทอดตัวละครนั้นออกไปให้ทุกคนได้รับชม
อ่ะพี่จูนละ
<laughs> คำถามว่าอะไรนะ
เราเราจะมีเรื่องที่สอง
แล้ว ใช
อ๋อเรื่องที่สอง
เราชิน่ย่างนางเอก จริงๆเราต้องบอกว่าเราเป็นนางเอกแบบ สุดเลยนะเพราะเราอยู่ขวาสุดเราต้องเออ
เอออยู่ขวาสุด
เออ
มันอาจจะมีอะนิดนึงป่ะแม
เออเจอพี่จูนเลี้ยวขวาไปเลยอย่างเงี้ย
่ เออก็ มันก็ยังไม่ชินหรอกค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะมาเอารางวัลกลัวกลัว
จริงๆมันก็
กลัวหนูมาเอากำลังแปล
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
<laughs>
ก็จริงๆจะบอกว่ามันก็จะชินไหม ก็ยังไม่ชินค่ะ
อืม
จริงๆตัวเราเองตอนนี้ก็เปลี่ยนพิธีกรมาเป็นนักแสดงเนาะ จริงๆถ้าได้เล่น
เออ
บทบาทที่มันมีแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ้าง จะได้รับบทนู้นรับบทนี้เป็นนางร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราเราก็ยินดีที่จะ
อืม
ที่จะเล่นค่ะ ใช่
อื คิดว่ารอบนี้เรากลับมาเจอกันเรียกได้ว่าอย่าเรียกว่ากลับเรียกว่าจริงๆก็เจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่ารอบเนี้ยกลับมาอีกรอบนึงที่จะให้แฟนๆได้เห็นว่าเราต้องมีปรับจูนอะไรกันบ้างไหม
เอ่อสำหรับเรื่องสองใช่ไหมคะถ้าถ้าเรื่องสองด้วยตัวเนื้อเรื่องของเขาเราอาจจะต้องมีการเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อป
ใช่
อืม
ใดๆแต่เรื่องเรื่องการแบบเราสนิทกันอยู่แล้วไหมเราสนิทกันแล้วก็แต่เราก็ต้องทำการบ้านอยู่ดีเพราะว่ามันก็มีความใหม่ด้วยค่ะก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด
อืม
ก็จริงอย่างที่เอนจอยบอกว่าเรื่องใหม่ปุ๊บเนี่ย character ก็ต้องอาจจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยยังไงก็ต้องมาจูนกันอีกรอบนึง
อืม
อืม
ซึ่งเวิร์กช็อปเราก็ต้องหนักหน่วงแน่นอนค่ะใช่
เหมือนเดิมใช่ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยค่ะในในเรื่องสอง
เราซีนความหวานละมันจะต้องแบบเวิร์กช็อปเพิ่มไหม
อาจจะไม่ค่ะ
เออ
เฮ้ยเอ๊ะ
หลอกตัวเลยอ่ะเออ
ฮุบ ฮอป
<laughs> ก็ก็ก็ต้องรอติดตามค่ะว่าจะหวานกว่าเรื่องเรื่องแรกไหมแต่หนู
ต้องรอติดตาม
เออ
รับรองเลยว่าหวานแน่นอน
เฮ้ยเห็นเห็น
อันนี้เรายังจะต้องอ้อนอ้อนเขาอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะต้องกลับกันละ
ก็ยัง หนูว่ามันก็ยังมีความเป็นกลิ่นแบบพี่คนสวยกับไทยหมาเด็กอยู่บ้างมีเป็นเป็นกลิ่นอายของคุณลินกับน้องเข็มอยู่บ้าง
เอ
อืม
ค่ะ
อ
อืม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 
แล้วหมาเด็กมันจะมีพัฒนาไหม
โอ
จะแบบเป็น
้
เดี๋ยว
หมาหยิ่งว่าง
แม่นี่แอบถามปะเนี่ย
เออไม่ก็คือเราบอกว่าพี่คนสวยเขาใจอ่อนแล้วทีนี้หมาเด็กจะมีแบบมีหญิงบ้างไหมมีแบบเฮ้ยไม่สนนะแกล้งแกล้งไม่สนเขาให้เขามารักเราบ้าง
เลยละ ก็ต้องมีบ้างไหมให้เราได้เล่นตัวหน่อยบ้างไหมนึกออกว่า
เออ
เราจะได้รู้ว่าเขารักเราจริงไหม
เออ
เออ
อันนี้ก็ต้องไปรอดู
ใช
เราดู
เนาะแต่
่
ค่ะเราติดตาม
ที่แบบไม่ต้องรอเลยก็คือแฟนมีคู่
อ้า
ใช่
ย
ยังไงสิมันเตรียมตัวไปถึงไหนละ
ดีใจมากค่ะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ก็อย่าลืมมากดบัตรของพวกเรานะคะ เป็นแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราเลย อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะ
จริงๆถามว่าอะไรนะเอ่อถึงเตรียมตัวถึงขั้นไหนแล้วเหรอ
แฟนมิตแรก เออ
เตรียมตัวถึงขั้น
เรื่องรองไม่ค่อยกลัวเราอยากรู้ว่ามันมีโชว์อะไรที่มันแบบพิเศษ
มีแขกรับเชิญละกันค่ะ
กว่า
มีแขกรับเชิญ
ค่ะ
เออ
ใช่เนาะบอกเลยเออ
<laughs> อยากรู้แม่ก็ต้องไป ไปกดบัตรนะแม่นะ แม่กดบัตรด้วยนะ
ไม่คืออยากรู้ไงว่าแบบเอ้ยเราจะมีอะไรที่พิเศษเพราะว่าร้องเต้นเราไม่ห่วงคู่นี้อยู่แล้วแต่ว่าเราแค่อยากรู้เฉยๆว่ามันจะพิเศษขนาดไหนมีแบบ
มันสนุกเลยล่ะ
โหนสลิงไหม
แม่มันจะ spoil หมดแล้วนะ <laughs> ถ้า
เออ
ถ้าพูดไปหมดก็ก็เรียกได้ว่ามี guest ค่ะที่แบบอัดแน่นมากๆสำหรับ
มีเกส
fan meet ของพวกเรานะคะแสงสีเสียงอลังการแน่นอนเป็นเป็นสองชั่วโมงที่ทุกคนจะได้รับความฟินมากๆอืม
เออแล้วแบบเพลงที่เลือกมาอย่างเงี้ยมันแบบเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยหลอกถามอีกแล
<laughs> ห้รอเราก็
ว
spoil ซีแล้วเราอยาก
ถามเก่งซะด้วย
เอางี้ เพลงอาจจะด้วยด้วย character เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นเพลงอะไรอ่าอันนี้เขาจะเซ็กซี่ก็อาจจะเป็นออกแนวเซ็กซี่อะไรอย่างงี้
เออ เออ เอ้ยถ้าพี่จูนเซ็กซี่อย่างงี้เราจะห่วงไหมเล่ามัน
เราอยากดู
อ้าย
<laughs> เราเราอยากดูบนเวท
เออ แบ่งให้ทุกคีนรับชมเลยเหรอ
ใช่ เราอยากให้พี่จูนได้โชว์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ sex appeal ของพี่จูนให้ทุกคนได้เห็น
ว่า
เออ แล้วเอนจอยล่ะคะจะมาแบบไหน
แม่ว่าไงให้แม่ถ่าย ถ้าหนูมา
เอ้ยเราก็ขายเซ็กซี่บางทีเราก็ได้อยู
เขาได่้เขาได้ อาจจะเป็น
<laughs>
feel feel นั้นก็ได้อาจจะสลับกัน
feel เ
ใช
เอ่อ
ออจะเป็นจูเนจอยเหรอ
เออ เอาแม่
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าความเซ็กซี่สลับกัน
เอา ปรับ ปรับยี่สิบ
ไม่ใช่เอาก็เราลองบ้างมันอาจจะเป็นมิติใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขามีแบบหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่ามันน่าจะมีหลายอรรถรสให้ทุกคนได้รับชม หนูเชื่อว่าทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงด้วย
แขกรับเชิญเรามีกี่คนหนึ่งสองสามสี่
จบแล้วนะนี่
ไม่ใช่เราก็แค่ spoil
<laughs>
spoil มาว่ามันเยอะน้อยแค่ไหน
เกิน
เกินสี่ เอ้ย ปะ
ไม่บอก
เอ้ยนั่นพูดไม่ได้อะ
เออ เออแล้วนอกนอกจากนอกจากแขกรับเชิญแล้วเรามีอะไรอีกเราขายของสิ นี่คือช่วง hard sell นะเราต้องขาย
เอาเป็นว่า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ อย่าลืมมากดบัตรพวกเรานะคะ
เออ
อย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันวันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะว่าเป็นกำลังใจให้พี่จูนแล้วก็เอนจอยเยอะๆนะคะ
เออ
ฝากด้วยนะคะ
เออพี่จูนมีขายอะไรเพิ่มไหม
ก็อ๋อน้องขายไปหมดแล้ว <laughs> ก็ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะในในผลงานต่อๆไปใช่ค่ะ
<laughs> อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะแม่ขอบคุณค่ะ
เออเรามีเพลง